สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องตอนนี้ฟ้าพารวยจะมาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายของ
จังว่า
แม่ของเนาะค่ะ
โอ้ยมันพศ
แม่ของโค้งสุดท้ายของเพิ่นว่าเพิ่นสิฝัน
3 พศ 34 อืมอีหล่าพศ 34 ข่อยฝันว่ามัน
ได้โตใหม่หรือว่าย้ำโตเก่าให้อีกเนาะค่ะความฝันของเพิ่นเพิ่นเป็นคนฝันคิวเด้อค่ะงวดที่แล้วฝันได้ 42 3 ตัวก็เกือบเข้า3ตัวตรงเลยค่ะ
เป็น ให้เขานวดให้ ฮะ อายุมันก็สิบ่ 31
เราก็เลยสิมาตามเอาแนวทางความฝันเนาะค่ะ
32 ได้พุ่นออกพรรษาพุ่น
มาฝากมาตอน FC เด้อค่ะ
ก็สิครบ 32
โค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เลขกันฝันนั่น
ยายยายสวัสดีจ้ายาย
จ้า
มื้อนี้พา FC มาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายของยายเนาะค่ะ
กูเสียดายแต่กูซื้อก็บอกเกี่ยงแล้วมึงสามตัวอยู่รถ
ความฝันต่องวดของยายล่ะค่ะ อยากให้ยายย้ำให้อีกเทื่อ
ออกหมด
ออกมาทุกตัวนะยายเนาะ
นึงเนาะ
อืม
เออ
ว่ามันเป็นจัง
ซื้อว่าเป็น
แต่
ไดมันสู้
ที่มันซัว
ว่ามันเฮาสิหาซื้อได้บ่มันคืออ่านคักแท้
วางสันเนาะบัดนี้
อืมเพราะว่าเลขกัน752นั่นสามตัวเฮาก็เฮ็ดแล้วตัวหกประตู
ยายฝันได้752เลยเนาะ
อืม752 บ่แมัน 257 เด้
กูเห็นอยู่ในแม่ครับกูก็ว่ามันสอง
มันคือฝันเด็ก
กูว่ามันอัน
อันเข้ากับเลขดังแท้
สองหานั่นล่ะ
จังว่านั่นล่ะมันคือเข้ากันไปหา
แต่ว่าเลขของยายปล่อยตัวงวดเนาะแต่คลิปแรกที่เราปล่อยเนาะค่ะเลขตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวอีพ่อเดี๋ยวเราไปอันเจ้าเอาแมงครับมาเพิ่นไปซ่องใส่แดนเห็นเลขห้า
สองหา กูก็เห็นเลขเป็นสองหาเนี่ย
เนาะ เนาะยายเนาะ
โอ้
อืม
ยายเห็น25 ติ
อืม
กูก็เห็นสองหามาเกี่ยมันจับเอาแม่งครับขึ้นบินมากูย่างไปเบิ่งแม่งครับบิน
ไม่ขับนะ มื้อเช้านี่ย่างไปคั่ว
เออ
มา
ย่างไปคั่วนั่นอยู่หมองกันเขาทิมขยะนั่น
มันจะมาให้โศกกูบอกว่า
จ้า
มันบินออกมาในคั่วเลย
แม่ครับ
เออปีเขียวๆเอาไม่ยังยายวับด้วยว่าแต่เข้าไปในถังขยะ
แล้วก็ <laughs>
ไปเบิ่งแม่นแม่ครับ
อืม
เอาออกมาเอาปล่อยใส่หึ
ในถุงน่ะเด้ในถุงผัก
บานี่เลขหานั่นอยู่ปีมันครับงามงามเป็นมันเป็นสามมิตินะยายเนาะ
อืมเอาเก็บไว้บ่ล่ะพ่อ
อืม
มาทางนี้เป็น
อันเด้
เอา
หาสอง
บันมันมาหันให้
เก็บไว้บ่
มาทางนี้เป็นหา
กูเบิ่ง
เอาไว้
สี่
อยู่ไสล่ะบุนี่
อยู่มันอยู่ในปีกมันครับ
อ้าวพี่น้องช็อตเด็ดเด้อ
เอาบันกูเลยเห็นเอา
คือหา
คลิปนี่
กูก็เห็นเป็นเลข
เอา
อืม
หาเนาะว่ามันเป็นสองหาบ่เกียมันเป็นหลายมิติบ่เกียมันเป็นจังซี่แหม่
ฟังตาเว้าก่อน ฟังตาเว้าก่อน
มันสามมิตินะมันเป็นสามมิติในปีกไหมครับ
เอายายฝัน
เมื่อจิบุญเขามารับดินแหม่
อืมเอาคลิปยายพร้อมเอา
ยังมันขึ้น
อืม
ยาย
กูว่าฟัง
เอาเว้ามายายความฝัน
เห็นบ่
ยาตัวบ่แม่นยาย
ยากี่แม่ไป
งวดนี้บ่
แม่ก็ไม่แจกความฝันให้ยายม่วนเนาะไปนอนอยู่โรงพยาบาลเอาอีนั่นออกลูก
เออ เห็นบ่
เจ็ดเก่าจนนี้เพิ่นก็ซื้อแม่บ่ซื้อออกมาเจ็ดเก่า
เอาพี่น้องค่ะ
บ่ว่ามันหนีแล้วบ่
เก่าเจ็ด
ผัวของแม่ของเพิ่นมีอันนี้เด้อตาเนาะ
ยาย บ่เมื่อ
ไม่ใช่เราเศร้าเนาะ
เพิ่นเห็นเลขในปีกแม่ครับ
เพิ่นฝันได้ที่โตเดียว
ครับมันบินมาก
บ่
เออ
มันแม่น
บอกผู้ใดซื้อก็บ่ซื้อ
อืม
เกีย
เพิ่น
มันแม่นบ่เกียกันแหล้ว
อืม
อืม
งวดนี้บ่ฝันซื้อ
เห็นเลขห้าบ่ตาในปีกแม่ครับ
บ้านนี้
เออเห็นแล้วหาบเขาพอเขามาพลิกก่อนเอามาใส่แดงสิมาใส่แดง
กูก็ไปซองเบิ่งน้ำมัน
พลิกมาเป็นหาหาพลิกมาอีกเป็นหาซี
พลิกมาอีกเป็นตัวใดบัดนี้
ที่หา
แต่ว่าหาเป็นหลักหาเป็นตัวอย่าง
แล้วมันแจกมันแจกผิดอยู่
อืมอืม
มันจะเป็นสองหาบ่ได้
แม่งครับ
อ้าวมันก็เข้ากับเลขยายตัวละ
มันคือสองหา
เอาเกียมัน
25เนาะ
ก็จังว่านั่นล่ะแต่ว่าซื้อแล้ว
ไปเปลี่ยนเป็นพี่พับพี่พับ
หาซีนะคือว่าหาหาเป็นตัวอย่างนะ
ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ได้สองใบ
อ๋อพี่น้องค่ะ
หาเป็นตัวอย่าง
อืม
เอาปล่อยไปใส่เนาะนะครับแต่ว่าเห็นโอ้ยงามเลย
52 25 เฮาสิซื้อขึ้นซื้อลงบ่ซื้อ 53 บ่
เอาตากูเป็นเห็นอัน
งามงามเลย
ซื้อ 53
อืม
กูก็เดียวเห็นเป็นสองหาบัน
51บ่
53 51
อืม
หาที่เป็นหาที่นี่แหละ
เลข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 แม่ก็ย้ำตัวเก่าแหละเนาะความ
หาที่เป็นสองหา
อืมตัวเก่าตัวเก่า
ฝัน 752เนาะ แม่นบ่ ฝัน 752ฝันตั้งแต่ต่องวด
752
ของบินเขามาเนาะ
เอาเว้าความฝันย้ำให้
มาบินเขามาในขยะเนาะ
FC ฟังอีกนะต่องวดเจ้าน่ะแหม ฝันว่า
ฝันว่าผู้เฒ่าโอ้วันผู้ชายผู้ดำดำ
จ้ะ
ผู้ดำดำผู้ใหญ่ๆย่างมา
จ้ะ
อัน มาบอกเลขต่องวด
อืม
อัน เอาอันนี่เลข ไปซื้อให้มันรวยว่าซั่นเด้
อืม
อัน752ว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอก บาดนี้ก็สะเดือดขึ้นมาตี 4
อืม
เดือดขึ้นมาอ้าป๊าดผู้ชายผู้บักใหญ่ นี่อยู่เรือนหลังนี้กับ
คือฝันคือสิฝันคักแท้เนาะติ
ผู้ใหญ่กันเด้ แต่ว่างวดก่อนนั่น
จ้างวดก่อนบัดทีนี้
งวดก่อนน่ะแม่ย่ามาบอกย่าผู้บ่ตายแม่ย่ามาแหม
อืม อืม
พูนอยู่บ้านบงพู้น
จ้ะจ้ะ
เพิ่นตายเพิ่นมาบอกเอาสูคือพากันยากแต่น้ำเงินน้ำทองแท้เอาซื้อเอาซะนี่4 42ล่างโอ้24ล่างว่าซั่นเพิ่นว่า
ป๊าดบอกทั้งล่างทั้งบน
พากันไปซื้อบ่กลับบัด
อืม
ก็บ่ได้ตัว เทิงเลขซองก็บ่กลับเนาะ
กลับตับแตก
เว้ยบ่ได้เทิงบนเทิงล่าง
มั่นใจคัก เลขซองมาตัวใดเพิ่นก็สิว่านำตัวนั้น
ก็ว่าเลขซองงวดนี้มาหนึ่งบาทนี้รูดหนึ่ง
15มีบ่หวยซอง
มี16 15 18 19
อืม
นิดนึงอย่างเงี้ยลูกมันก็มีเนาะ
เลขติดหนึ่ง เลขกัน
อืม
แต่ว่าเขาจะว่าเลข
มือที่บุญมัน
มาหนึ่งแต่ว่าเขาจะมือมีหนึ่งคือว่านั่นล่ะ
อืม
เมื่อที่บุญเขาประดับดินแม่ฝันฝันนอนอยู่กรุงเทพฯพุ่นเนาะมาแตะบวชซี่แล้วบัดแม่ก็มาบ้านมาบ้านสิไปวัดแม่ก็เลยว่า
จ้าแม่
อันเอ้ามาเขียนไปยังมันกุ้งตายอีควางมันเป็นน้ำมึงนั่นล่ะมึงด่าแต่มันมึงบอกแต่มันตายว่าซั่น
เนี่ยเอาผ้าออกนะ
หึ
เอาเออ
ผ้า
เอาผ้าออกรูดบ่ได้ถ่ายดอก
ออกแค่หยัง
เอาผ้าออกมันบ่ได้ทายดอก
มัน บ่ได้ยินเสียง
ออกมือบ่เอ้า
บ่ได้เว้าเลข
เออก็เว้า
โอเค
เด้อ
ความฝันนั่นล่ะ
เนาะค่ะ FC ในของเพิ่นก็ให้โตเก่าเด้อค่ะ
ไว้เฮ็ดหยัง
เออ
752เลขความฝันเพิ่นนั่นแหละค่ะบ่ต้องเอาหลายโตดอกค่ะหลายโตก็เปลือง
เอาตัวเดียวเน้นๆ
งบประมาณเราเนาะค่ะถ้าไผสิซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อ 53 51 ซั่นเนาะเนาะเนาะยายเนาะ
อย่างแม่ฝันบ่ได้ฝันว่าบักอันนี้มันตาย
จ้า 53 51
อืม อืม
ไปมา
อันเลขเพิ่นก็ 752เอาพี่น้องฝากพิจารณาเลข
ด่าหลาน
ของแม่ของเด้อค่ะงวดที่แล้วฝันได้ซึ่ง3ตัว2ตัว3ตัวมันบ่เข้า3ตัวตรงเนาะยายเนาะมันได้เข้า 2 ตัวบนเนาะ
เออมันบ่เข้าสามตัว
เสียดายอยู่แต่ว่า83มันเข้าของยายเนาะ
83 เข้าอยู่แต่ว่าซื้อ38
83 <laughs> แต่อยากหัวเนาะ
ซื้อ 38
แต่กี้มันยังเอาให้ยาคักส่วนมันก็เที่ยว
อืม
สิเว้าหยังได้เรียกมายามใดก็ไปโพไปบอกย่าย่าก็บ่เชื่อขนาดเขียนให้ใส่กระดาษให้ก็บ่เอา
ด่าแต่ยา
อืม
ออกมาแล้วบัดนี้โอ้ยอีความถูกเลขก็ซะเด้
ตั้งแต่ฝันมานี่ได้จักงวดแล้วยายความฝันเนี่ย
โอ้ยลางเที่ยก็เข้าลางเที่ยก็บ่เข้า
มันแม่น มัน
อันบ่ค่อยได้ฝันเนาะค่ะ
บ่ค่อยคือกัน
พอดีสองงวดนี้แหล้วเนาะฝันติดต่อกันเนาะ
ฝันติดต่อกันสองงวดแล้ว
อืม ทุกเทื่อถูกเลขก็เลขเป็นหวยซองที่ให้มาน่ะเนาะยายแม่นบ่
กูว่ามัน
ถือเลขหวยซอง
หลายอยู่กูฝันว่า
ส่วน
แน่
ถ้าบ่ฝันก็ไปซื้อหวยซองเนาะอันนี้ยายเพิ่นฝันงวดแรกเพิ่นฝันได้42ลางเด้อค่ะพี่น้อง
ใช่บ่
ฝันได้
2442 ได้ถึง8338เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อนะคะมันซื้อเลขบ่กลับงวดนี้เพิ่นฝันอีกต่องวดนะคะเป็นงวดที่สองความฝันของยายงวดนี้เป็นงวดที่สองเด้อค่ะพี่น้องฝากแนวทางความฝันของแม่ของเด้อค่ะเพิ่นก็ฝันคิวอยู่เด้อค่ะเฮาก็ตัดซื้อเอาเนาะค่ะ
อืม
752เฮาก็ตัดซื้อเอาเนาะพี่น้อง
อิหยัง
เลขมันก็บ่หลายโต
อิหยังก็จะว่า <laughs> ก็จะว่า อันอิหยังก่อนอิหยังก็อันว่าอันถ้าโดกันอิหยังก่อนฝันแต่ละเที่ยโดนๆกับ อิหยังก่อนว่าอั่นผีหัวหลอนมาหลอนเดียนละเที่ย <laughs> ผีหัวหลอนมาหลอนเดียนละเที่ยเที่ย
<laughs>
บัดเที่ยวแท้ๆมันบัดเที่ยวแท้ๆมันบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
บัดที่เฮาบ่เอามันได้ซ้ำ
อืม มื้อนั้นเราบอกกันตั้งแต่เลขอันยังบ่ดังคักเลยเนาะแม่นบ่ยายเลขตัวนี้เนาะเราบอกกันตั้งแต่
อืม
สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอันนี้คือคลิปนี้คือเป็นโค้งสุดท้ายของยายเด้อค่ะคลิปแรกของยายยายก็สิบอกความฝันให้พร้อมเด้อค่ะเลขตัวนี้ บ่แม่นว่าเลขดังแล้วเอามาเลขดังแล้วเอา
มันเกี่ยวเขาดิล่ะ
เรียกกันอิหยังก็เรียกกัน
มาเว้าเด้อค่ะเป็นเลขความฝันที่ยายปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะ
เรียกบน เรียกบนมาเจ็ดร่องสอง
แม่นค่ะ
เรียกล่างมาหก
ยายเว้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องสามารถไปย้อนเบิ่งคลิปได้ อันนี้เป็นเลขวิ่งของยายเนาะแม่นบ่เขาเอิ้นเลขวิ่งบ่ยาย
เออเรียกวิ่ง
เป็นน้ำมึงหันละของเอ้ยมึงบอกจะมันตายว่าซั่นบอกเกียมันได้อายุเท่าไหร่เนาะ หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกียมึงได้อายุเท่าไหร่54แต่มันว่ามันไปหาผู้อยู่ปากทางนั่นล่ะ
อืม54 ปีติ
วันว่ามึงตายไหมล่ะ
เออ
งวดนี้บ่แม่
เอองวดนี้ละ
54บ่เอาคือบ่เอาไปพ.ศ. แล้วมาเบิ่งแหน่เราจักปี
ถ้าเกิดพ่อสออีหยัง
พศกับพศ11 เด้
11 ถ้าเกิดพ่อสอ11
อืม
หลาเนาะ
พศ 11
เอา
มึงอื่นกับบุญเขาพอดับดินไหมล่ะแม่น
ยายเอาอันยายก็ขอบคุณยายหลายๆเด้อจ้าที่ แบ่งปันความฝันเนาะค่ะเป็นแนวทางทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ
จ้า
ขอบคุณยายหลายๆเด้อยายเด้อ
จ้า
ส่งมาเนาะห้างวดนี่
อืมโชคมันโชคมัน
จ้าขอบคุณค่ะ
กูก็คือวางซั่น
สามตัวตรงๆ
ยาย
กูคือ
สาธุขอบคุณค่ะยาย
กูไปกรุงเทพ